ช่วยด้วย ช่วยด้วย ซอมบี้ โอ้ย ช่วยด้วย ซอมบี้ ทุกคนเมื่อกี้โดนซอมบี้ตีมาเลยกันเลย เฮ้ย ทุกคนเราเจอหมู่บ้าน ถ้าต้นไม้สีแดงเห็นไหมหมู่บ้านจะเป็นสีแดงเลย โอ้โห หมู่บ้านใหญ่จริงๆ ไปสำรวจกันเถอะ เป็นหมู่บ้านสีแดงเลยอะ เขาปลูกข้าวกันนะคะทุกคน แล้วก็ปลูกแตงโม ดูชาวบ้านที่นี่ก็จะแต่งชุดสีแดงเนี่ย โกเลม นี่คือแท่นอะไร แล้วก็มีน้ำตก ส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนี้เขาจะทำเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับทุกคน นี่เป็นบ้านลอยฟ้า เฮ้ย มี น่ารักจริงๆเลย นี่ไว้ทำอะไร เป็นบ้าน เป็นหอคอยเฉยๆนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เจอหีบแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ขอถังแล้วกันเราไปตักน้ำ ที่เหลือก็เป็นแบบต้นไม้ ที่นอนยังเป็นสีส้มอ่ะทุกคน สำรวจต่อไป เฮ้ย เจอกล่องแล้ว โอเค กล่องนี้แหละต้องมีทรัพย์สมบัติ อุ้ย ที่นอนสีแดงครับทุกคน อันนี้เป็นที่นอนสีแดง อ๋อ โอเค อันเนี้ยเราสามารถเอาไปแลกของได้นะทุกคน สังเกตดูหมู่บ้านไหนที่ แบบทำข้าวอ่ะ เราก็จะเจอขนมปังเยอะ โอเค ไปกันต่อ นี่เสียงแมวมาจากไหน ดู โอ้โห เสียงแมวร้องไกลมาก เราจะไม่เข้าไปนะทุกคน เราจะแอบดู อุ๊ย เจอกล่องอะ โห กล่องเยอะจังเลย ขอแบบ ขอแบบ โอเค ได้ถังอีกแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ได้ทอง กล่องนี้ได้ถังแล้วก็ได้ทองนะครับ จึ๊บ ยังไม่มี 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 โอเค ขอบคุณนะครับ โอเค บ้านนี้เก็บหมดแหละ ไปกันต่อ อันนี้ทุกคนในหมู่บ้านเขาก็จะปลูกข้าว นี่ แล้วก็แตงโม แตงโมก็จะเป็นต้นแบบนี้นะ นี่ เอ้ย เราเผลอแตงโมมาหนึ่ง เราจะไปปลูกตรงไหนอะ โถเอ้ย เราเผลอเก็บแตงโมมานะครับทุกคน เฮ้ย งานเข้าแล้ว ตกเหมือง เกือบตาย ถ้าเกิดมืดนี่มีสิทธิ์ตายสูง เพราะฉะนั้นห้ามมาเดินเล่นแถวนี้อีก มีม้า แปลว่าต้องมีที่ขี่ม้าหรือเปล่าทุกคน ไปดีกว่าไป อ้าว เหมือนจะมีอะไรแต่ หู แบบสวนโคตรสวยอะ อ๋อ ข้างในเป็นเตา อ๋อ เราเลี้ยงไก่ได้ โอเค ผมก็ว่าทำไมไก่ถึงตาม โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยงนายนะ ฟุบไป เออ รักกันดีมาก ผักโคตรเยอะทุกคน สวยมาก เวลานางขึ้นพร้อมกันแบบนี้ โอเค บ้านตรงนี้ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันแล้วกัน แต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไงก่อน สำรวจ สำรวจ โอเค หลังนี้เอาเข้ายัง น่าจะยังไม่ได้เข้า เนี่ยมีหีบ นี่คือเกาะ ทุกคนเราได้ชุดนะ แต่ชุดนี้เป็นชุดหนังสัตว์ เราว่าเราไม่เอาดีกว่าเนาะ หีบเยอะมาก แต่ว่าของก็ถือว่าได้เกลือเยอะอยู่นะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะ นู่นนะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังสีส้มข้างบนแล้วก็ โอ๊ย เราเก็บเมล็ดมาอีกอะ เนี่ยเจอเจอสมบัติแทบ ทั้งบ้านเลยมั้ง โอเค ชุดอันนี้เราก็มันก็จะทำกันจากหนังวัวนะทุกคน ซึ่งเราชุดเราเป็นเหล็กอยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ไปมาข้างบน คลิปนี้ก็จะชื่อสำรวจหมู่บ้านหน่อยนะ เราก็จะมืด เราก็จะนอนข้างบนพอดี อุ้ย ชาวบ้านไปทำอะไรตรงนั้นนะ โกเลม อ๋อ ตรงนี้จะมีที่คาบ โอเค เดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วนะทุกคน อ่ะ ยังไม่มืดพอนะครับทุกคน อื้อหือ วิวบ้านคือแบบสวยมาก ดูดิ พระอาทิตย์ตกแล้วว่า ดูดิ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ สวยมาก แต่ว่าชาวบ้านยังไม่เข้ามานอนเลยดูดิ น่ะเห็นไหม ชาวบ้านยืนอยู่ตรงนั้นอะ แปลว่ายังนอนไม่ได้หรอก แต่ว่าหัวใจเราก็จะหมดเช่นกัน เพราะฉะนั้นขออนุญาต ทานก่อนนะครับ นอน กินอิ่มนอนหลับนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า Morning ทุกคน in the morning in the morning เธอยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ เธอนี่ ช่างเธอเถอะ เราไปสำรวจต่อ ก่อนนะครับน้องแมว ขึ้นมาข้างบน เจอตัวตุ่นกับน้องวัว ข้างบนก็เหมือนจะเป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มผักนะครับ แล้วเหมือนข้างล่างจะเป็นเหมือง โอ้โห ซอมบี้มีเต็มเลย คือใครเดินเลย ตายนะครับ โดนซอมบี้นะครับ โอ้โห นี่จะเป็นฟาร์มสัตว์ โอเค แล้วก็สำรวจครบหมดทุกอย่างแล้ว นี่มุมข้างบนนะครับจากบ้าน แล้วก็เข้าบ้านหมดแล้วนะครับทุกคน สำหรับหมู่บ้านสีแดงหรือว่าต้นไม้สูงๆเนี่ยเขาก็จะเป็นบ้านหลังสีส้มประมาณนี้นะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ